สวัสดีครับ อยู่สนามเปตองนครรังสิตนะพามาชมเปตอง อันนี้จะตัดเข้ารอบ8ทีมนะครับ
เราสองไปดิ เราเจียกกันเราสองไป เจมส์
ดูชายจะตีครับ โอ้ชายตีเปตองหวานนะ คู่นี้ใครแพ้จะตกรอบนะใครชนะเข้ารอบ
เสียสี่เลย ดีไม่ดีไม่เกมนะ
พี่ยายาเข้ามา โอ้พี่ยายาหลุดนิดนึง
ตอนนิดเดียวตอนนิดเดียว
ดูชายตีลูกนี้นะ โอ้ตีช็อตลูกตัวเองออกอีก พี่น้องจะเข้ามา
ทุกรอบความจำเหมือนเปิดตา สาวผม
ไม่ถึงยังแตกครับ
ตัดถ้าตัดก็ตีถ้าตัดยิง โอ้โหตัดก็ยิงเลยเหลือสี่
จะดูลงการ
ไม่มีลูก
วงการมาเป็นมือกันนะเข้าโอ้
ปืนคว้างมาแล้วเอาจะมาเลยใส่ลูก
ด้วย
เดินมาจะยิงกันหน่อย
ดำมาโอ้โหข้ามหัวนิดนึง ตรงนี้ตีไม่ได้ต้องเข้าคุม
เข้าพี่ไปทำอะไรได้
โอ้เหลือลูก4ลูกนะฮะรวมทั้งได้แต้มโอ้โห ทุ่นแรง
สองไม่เป็นไรสองลูกช่างมัน
อ๋อกะไก่ชนนะลูกพี่น้องเข้ามาได้2แต้ม นี่ก็กะชนลูกล่างอีกนะเนี่ย3
น่าจะเหลือ ไม่ แต่มันเป็นคู่ผสมไงเป็นคู่ผสมไง
พี่น้องมาน้อง
นะครับเพิ่งได้2ไม่ได้3นะไปต้องตีเอา3ลูก
เล่นโอกาสเองนะ
ต๊อก ตีตรงดีอย่างเลย ทีมลุงการนำ 5-0 แล้วตอนนี้สจตาต่อยสองมือนะ โอ้เข้าสวยอีกต่างหากครับ
ไม่ได้แค่นั้นแหละ รู้เรื่องไหมเนี่ย
พี่ยาย่าต้องอยู่ในเฟรมนะครับเพื่อให้ตีตัดแต้ม
ตรงจัดไม่ได้อาจารย์
พี่ยาย่ามาโอ้ยเปลี่ยน หลวงพี่ตีต่อครับ ปั้งโอ้ยตีตรงดีจังเลย
ประคองก่อน ประคองไหมเนี่ยประคองให้ตรงไปก่อนดันไปก่อน ไหนก็โดนอะไรประคองดันไปก่อน เดี๋ยวไปชนฝั่งโน้นเดี๋ยวเขากติกาเขาฮะไม่ออกใช่ไหม
ถ้าคาไว้นานเล่นไปแล้วเดี๋ยวไม่ออก
ไม่รู้เรื่องมันนะ เราเล่นกันได้โอเคเนี่ยนี่ไม่รู้นี่มันไม่ได้หรอกอันตราย
โอ้พยายาหลุดนะ
แต่รู้ตรงนี้ผมก็ดันแค่ดันแค่ตรงนี้ก่อนนะค่อยพี่ใหญ่จัดการ
ดูพี่ดำจะเข้าลูกนี้ครับ โอ้ เปลี่ยน
เอาไปกี่ใบแล้วเนี่ย
สามแล้วไง
ตีก็เปลี่ยนอย่างเดียวพอ
เหลืองปีตี โอ้โหลูกนี้ตีตอนนี้ลูกฝั่ง ทีมป้ายาย่าได้เปรียบครึ่งลูกนะครับตอนนี้
น้องตัดให้ได้ก็โอเคแล้วโอ้โหตรงนี้ออกข้างไปเฉย หวานเจี๊ยบ ไม่ออกข้าง น้องตัดมาก็ตีแล้ว คุณสองก็ถ่ายแล้ว
โอ้โหแม่งก็เรียกงี้ไม่จัดสักที
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห ดีนะไม่ลากแก่น
เดี๋ยวพอดีคำสามลูก
ลงการตีรับสองนะครับเนี่ย แกไม่เข้าหรอก ตีรับสองครับพอสองลูกนี้ก็คุมดี
ตีไปไม่เป็นไรหรอกได้ตีไปต่อ
พอสองลูกนี้คุมดีมากว้าวเขาให้ตีรับสองตีรับสาม
ยอดลูกพี่ โอ้จานใหญ่
หน้ากระดานสามแต้ม
ให้กระปิง ไม่เป็นไรคิดถือว่าดีแล้วสุดยอด
ก็นี่หน้ากระดาน
ทำกำแพงไว้ คู่ต่อสู้พิง
โอ้ยน้องเปลี่ยนมาก
ลูกนี้คุมดีนะครับสามลูกนี้ไปตอง อันนี้พี่ดำเข้านะโอ้ เหลือ3ลูกจริงๆเข้าได้2ลูกก็ได้แต้มแล้วเนาะ ให้ลุงการตีอีกลูกหนึ่ง
ดีต้องมีลูกมีหลักนั่น
ถ้าชายเข้าได้ทั้ง2ลูกก็จะได้แต้มอยู่นะครับเพราะว่าลุงการเหลือลูกเดียว
สามอยู่ครับ
ยัง3อยู่เลยอย่างนั้นนะ ชายมา
แรงว่ะ
ชายจริง
สอง
เหลือ2
ตัวที
เหลือสองแต้มไม่เป็นไร
เอฟสวยเลย เบาทำไมลูกเนี้ย
ดูลงการครับ
ผมพอใช่ไหม
จะเข้าที่หนึ่งนะฮะ จะเข้าได้ที่หนึ่งได้ไหม ที่หนึ่ง <laughs> อุ้ยได้จริงๆได้
ได้สามแต้ม
โอ้โห
ครั้งจะเป่าง่าย
เล็กมา ไม่ดีนะ
ดูนะครับพี่น้องจะปล่อยมา
เออ
น่ะพอลงการเหยียบตรงนั้นเขามาอยู่ตรงที่เหยียบเลยอ่ะ
ผมไม่กลัวหรอกเพราะผมแพ้ทางการเพราะผมแพ้เป็นอาชีพอยู่แล้ว
นี่เนี่ย
ไม่ว่าไปต้องแพ้
พี่ยาย่าเปลี่ยนสวยครับลูกนี้
ตอนนี้กำลังคิดถึงบ้าน
ดูต่อครับพี่น้องเข้าเปลี่ยนไหม ห่างเกิน ดูน้องพีตีลูกนี้ โป้งโอ้โหได้ลูกจอด <laughs> ถ้าตีแล้วลูกเข้าอ่ะ ก็มือเข้าเข้าไม่เอาอ่ะเขาต้องเอาอย่างนี้แหละ มือตีมือเข้าเข้าไม่ดีเองเนี่ยโอ้โห ลูกนี้ จะยกข้ามไหมน้อ
ข้ามแล้วข้ามที่ลอย
เหรอ โอ้โห ตีต่อไปไม่ต้องเข้าลงการสั่งลูกนี้ก็ออกครับ ตอนนี้ลูกฝั่งลงการได้เปรียบเพราะว่าน้องพีมตีจอดไว้ฮะ ลูกก็เลยเหลือเท่ากันเพราะว่ามือเข้าเข้าหลอยถ้วยฮะ มือเข้าเข้าหลุดสองลูก อาศัยลูกตีจอด
ได้บอกเลย นะ ว่างบักไล่เขาแต่ว่าเขาก็ต่ำขึ้น
พี่ดำเข้าลูกนี้ก่อนนะครับ
17ได้
ตอนนี้เหลือลูก เหนืออยู่หนึ่งลูกนะถ้าต่างคนต่างไม่พลาดป้ายาย่าจะได้หนึ่งแต้มนะ สำคัญลุงการจะต้องไม่ตีติดไว้นะ ไม่ติดครับไม่ติดครับ
เหลือสองลูกแล้วตีไข่เดียว
ที่ดำเขาเปลี่ยนลูกนี้ ลุงการก็ต้องไล่ตีอีกนะครับ โอ้
มีจริงด้วย
ยเปตองโชคลายอะไร
จริงด้วยสองลูกเอาแล้วเว้ยเหลือไปเดียวเอาแล้วเว้ย
อ่อนกว่านี้
มีหวานเจี๊ยบ
ลุงเด็กไอ้ที่วางแผนการล่างเหรอ
ไม่ออกด้วยตีเกมนี่
เห็นไหม
ลูกหน้าจะตีจอดไหมลุงการ
ตีได้สามก็เกมแล้วนี่
จะตีจอดไหม จอดเจ็บไหมเนี่ย <laughs> ลุงการยิ้มรอเลยยังไงแกก็ต้องตีถูกนะอยู่ไหนก็โดน
เกมอย่างเดียว
ไม่เกมถ้าไม่จอด
ไม่ออก 3 เม็ดนี่ไง3 เม็ดนี่ไง3 เม็ดตีโดนตีตายก็พอแล้ว
อันนั้นยังไม่ออกเหรอ
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ลุงการตีโดนอย่างเดียวไม่ต้องโชว์จอดก็ได้ เอาแค่โดนถ้าโชว์จอดเดี๋ยวมันหลุย <laughs> อันนี้ลุงการตีถูกจะเจมทันทีนะไปตอง พลิกยังไงขาดกันมากเลยไปตอง โอ้ยบอกไม่ต้องจอดมาเอาที่หนึ่งอีกโอ้โห อะไรเนี่ยลุงการตีจอด
นี่ก็เข้าไม่ดีด้วย
บอกว่าลุงการ
เกมมันสู้ไม่ได้เลย
ตีจอดนะเป็นตองสู้กันไม่ได้จริงๆอ่ะ เป็นนั้นว่าทีมสจจ่าต่อยชนะทีมป้ายาย่าไปครับ